ทีนี้สลับข้างอีกที นะ ขึ้นสองครั้งสองครั้ง หนึ่ง อีกทีลงครับ สอง ทีนี้ สลับข้างเหยียด ข้างนี้ยืดข้างนี้ อ๋อระดับนี้นะแล้วขึ้นอีกสองครั้งครับ หนึ่ง หลัง อันนี้จะแก้หลังด้านขวานะ ท่านี้ท่าใหม่ ไม่มีในคลิปนั้นนะเดี๋ยวผมก็ใส่ให้ สอง ทีนี้พักได้
มัน